思いだって願いだって叶えるから、どこにだって連れてくよ、デートをしよう。だからすぐ助け出すよ、この体が壊れたって君のもとへ。消えない雪の炎が。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution ก็ห่างหายกันเป็นนานเลยสำหรับการทำคลิปลงช่องนะครับ ปกติผมจะไลฟ์นั่นเองสำหรับคลิปนี้จะเกี่ยวกับตัวละครที่เปิดตัวมาอย่างโกง แต่โดน nerf มาจนกาก หรือบทไม่ส่งนั่นเอง จะมีตัวละครตัวไหนกันบ้างนั้น เราก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ เริ่มจากอันดับที่ สิบ โนริไอไอ ตัวละครจากภาค Date A Bullet ซึ่งโดนตัดบทออกจากฉบับอนิเมะทำให้เธอนั้นมีตัวตนแค่ในฉบับนิยายเท่านั้นนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในนิยาย Date A Bullet เล่มที่ หนึ่ง มีทูตสวรรค์นิรนามก็คือบาซิลิส เป็นรูปร่างหอกที่มีความสามารถในการควบคุมสารพิษได้ดั่งใจนึก ซึ่งพิษของเธอนั้นน่ากลัวเอามากๆ มันสามารถละลายทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียงแค่สัมผัสมัน ไม่ว่าจะเป็นตึก หรือเหล็กที่ทนทานก็สามารถละลายได้อย่างง่ายๆ และเมื่อศัตรูสัมผัสกับพิษของเธอแค่เพียงนิดเดียว ก็ทำให้ถึงตายเลยทันที พิษจะแพร่ไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว จนไปถึงหัวใจ แล้วก็ตายในที่สุด แต่จุดอ่อนร้ายแรงของเธอก็คือ เมื่อใช้ท่าไม่ตายปล่อยสสารงูพิษขนาดใหญ่ใส่ศัตรู ตัวเองจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หรือก็คือเป็นเป้านิ่งนั่นเอง ก็เลยโดนคุรุมิยิงซับคีเอลใส่เข้าให้ และตายอย่างโง่ๆแบบนั้นเลย มีพลังโคตรโกงแท้ๆ แต่บทโคตรระทมเลยนะ อันดับที่ เก้า อิบูซึคิพานิเอะ ตัวละครจากภาค Date A Bullet และเป็น last boss ของนิยายเล่มที่ หนึ่ง มีพลังของทูตสวรรค์นิรนามทารอสที่สามารถเปลี่ยนกึ่งภูตเป็นตุ๊กตาได้ และใช้ตุ๊กตาจำนวนมากในการเข้าเล่นงานศัตรู ซึ่งเธอมีจำนวนตุ๊กตามากถึง สามพัน กว่าตัว หรืออาจจะมากกว่านั้นเลยทีเดียว ด้วยการชักใยอยู่เบื้องหลังของเธอทำให้ความสามารถการควบคุมตุ๊กตาของเธอดูน่ากลัวและโกงเป็นอย่างยิ่ง เพราะถึงจะกำจัดตุ๊กตาลงได้ ก็ไม่อาจจะหาร่างจริงของผู้ใช้ตุ๊กตาได้อยู่ดี แถมตุ๊กตาที่เกิดขึ้นมาจากกึ่งภูตนั้นก็ยังมีทูตสวรรค์นิรนามอีก ซึ่งตัวเธอนั้นก็ไม่ได้โง่ที่จะให้ตัวเองโดนเล่นงานตัวจริงได้อย่างง่ายๆ เธอได้ใช้พลังสร้างตุ๊กตาของตัวเองขึ้นมา ซึ่งดูยังไงก็เหมือนกับตัวจริงทุกประการ ที่ต่างกันก็คือตุ๊กตาสามารถเดินได้ปกติ แต่ตัวจริงนั้นพิการไม่สามารถเดินไปไหนได้นั่นเอง ด้วยพลังที่โกงจนฆ่ากึ่งภูตตนแล้วตนเล่าแบบนี้ เธอเองก็โดน nerf จนกากเหมือนกัน ผมจะไม่ขอพูดในเวอร์ชันนิยายก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยโชว์ความโหดเอาไว้เยอะ และดูน่าสะพรึงกลัวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ผมจะพูดแค่ฉบับอนิเมะเท่านั้น โดยในอนิเมะ Date A Bullet พานิเอะได้สู้กับคุรุมิ และได้แพ้แบบโดน nerf หนักมากๆ ใช้จำนวนตุ๊กตาจำนวนมากเข้าโจมตีคุรุมิจากทุกทิศทุกทาง แต่คุรุมิดันใช้ความสามารถใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เสกปืนคาบศิลาจากไหนก็ไม่รู้ และยิงตุ๊กตาเธอทิ้งทั้งหมด ขนาดในฉบับนิยาย ยังไม่สามารถใช้ท่าแบบนี้ได้เลย เจ๊ทำได้ยังไงวะเนี่ย แค่นั้นยังระทมไม่พอ หลังจากวิ่งหนีคุรุมิมาจนรอดมาได้แล้ว ก็มาเจอกับไวท์ควีน และก็โดนควีนยิงตายดับอนาถแบบยังไม่ทันได้โชว์พลังสุดโกงเลยตายง่ายเกิน อันดับที่ แปด ลุกตัวละครจากภาค Date A Bullet และเป็น last boss ของนิยายเล่มที่ สอง และเป็นลูกน้องของควีน มีพลังของทูตสวรรค์นิรนามเวอร์มิเลียม มีรูปร่างเป็นเคียว ที่สามารถใช้โจมตีทั้งระยะประชิดและระยะไกล โดยมันสามารถขยายใหญ่ได้ หรือยืดให้ยาวขึ้นได้อิสระตามที่ผู้ใช้ต้องการ และยังแยกเคียวออกมาเป็น แปด อันได้อีกด้วย โดยแต่ละอันก็มีความสามารถแตกต่างกัน เช่น เคียวแช่แข็ง เคียวสารพิษ เคียวสารละลาย เคียวไฟเป็นต้น ฝีมือของเธอนั้นไม่ธรรมดา สามารถเล่นงานคุรุมิจนเกือบแพ้เลยทีเดียวนะ สามารถป้องกันการหยุดเวลาของคุรุมิได้ และยังสามารถจัดการคุรุมิที่มองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้อีกด้วย คุรุมิแทบจะเอาชนะไม่ได้ง่ายๆเลย ขนาดคุรุมิกับชางร่วมมือกัน ยังเอาชนะลงได้ยากด้วยซ้ำไป ถ้าโดนพิษก็ถึงตาย ถ้าโดนเคียวไฟก็ถูกเผาไหม้ โดนเคียวสารละลายก็จะละลายเหมือนโดนกรด นี่แค่ระดับลูกน้องนะ ถ้าเป็นควีนจะขนาดไหน แต่ลุกที่มีความสามารถที่โกงแบบนี้ ก็ได้โดน nerf ในภายหลัง ด้วยการเจอกันครั้งที่สองระหว่างลุกกับคุรุมิ ลุกโดนคุรุมิฆ่าตายแบบง่ายๆแบบง่ายโคตรๆเลยแหละ เพราะว่าตอนนั้นคุรุมิเนี่ยฟิวขาด ที่ลุกบอกว่าชิโดะเป็นของท่านควีน คุรุมิก็เลยระเบิดลงใช้ปืนยิงอัดใส่ลุกตายคาที่ทั้งอย่างนั้นเลย แบบฮะ ตายแล้วเหรออันดับที่ เจ็ด ซางะคุเระยูริ ตัวละครจากภาค Date A Bullet และเป็น last boss ของนิยายเล่มที่ ห้า และเป็นลูกน้องของควีน ทูตสวรรค์นิรนามไม่มีการเปิดเผยชื่อ และไม่เคยใช้ให้ดูเลยสักครั้ง เธอเป็นสายวิทยาศาสตร์ และสร้างหุ่นยนต์น้องสาวที่ชื่อว่ายุย เอาไว้เป็นจำนวนมากสำหรับการต่อสู้นั่นเอง โดยการที่เธอเริ่มต่อสู้ ตัวจริงของเธอจะไปซ่อนในที่ที่ใครก็ไม่มีวันหาเจอ และเอาตัวเองที่เป็นร่างหุ่นยนต์ออกมาต่อสู้แทน โดยมันจะสั่งการหุ่นยนต์ยุยทั้งหมดให้ต่อสู้กับศัตรู หุ่นยนต์ไม่ได้เก่งอะไรมากนัก แต่ด้านจำนวนค่อนข้างมีเยอะมาก และถูกสร้างออกมาเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ขนาดโดมิเนียนสองคนฮิเบกิ คาร์อาโจเอ คุรุมิกับซิตัน ร่วมมือกันต่อสู้กัน ก็ไม่อาจเอาชนะได้ และถึงขีดจำกัดก่อน เลยต้องรีบหาร่างจริงให้เจอ อย่างที่ผมบอกไปเธอไม่ใช่สายต่อสู้ ดังนั้นถ้าเจอร่างจริงก็คือจบ มายะเลยใช้พลังทูตสวรรค์นิรนามของเธอส่งผีเสื้อตามหาตัวจริงของยูริไปจนเจอ ทำให้คุรุมิหาตัวจริงเจอจนได้ และลงมือกำจัดเธอลงไปอย่างง่ายดายด้วยการเป่าสมองนั่นเอง อันดับที่ หก มิโนวาลินเดล ตัวละครจากภาค Date A Strike และเป็นรองบอสของภาคนี้ เธออยู่หน่วย เอส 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 ที่ถูก ดี เอ็ม จ้างมาให้กำจัดพวกที่จะเอา ซี อาร์ Unit S Corp ไป แค่พลังปกติของเธอก็โหดอยู่แล้ว ขออธิบายเรื่อง ซี อาร์ Unit S Corp ก่อน มันคือชุดเกราะที่มีพลังของอันทิมิเซียอยู่ โดยดึงความสามารถของสมองอันทิมิเซียมาแยกเป็นชุดเกราะ ห้า ชิ้น ซึ่งทั้ง ห้า ชุดนี้คนที่สวมใส่เข้าไปจะมีพลังเหมือนกับอันทิมิเซียทุกประการ คือเก่งโคตรๆเวอร์เลย แต่อีเจมิโนวาฝีมือใกล้เคียงกับอันทิมิเซียอยู่แล้ว เลยจัดการเซซิสที่ใส่ชุดเกราะ ซี อาร์ Unit S Corp ลงได้และแย่งมาเป็นของตัวเอง เมื่อเธอได้ครอบครองชุดเกราะ ซี อาร์ Unit S Corp พลังความเก่งก็เลยยิ่งเพิ่มกว่าเดิม สามารถเอาชนะคนที่ใส่ S Corp สี่ คนที่เหลือได้ถึงแม้จะโดนลุมก็ตาม และเมื่อทั้ง สี่ คนเร่งพลังสูงสุด ทางมิโนวาก็จะได้พลังของทั้ง สี่ คนมาด้วย เพราะว่าชุดเกราะของมิโนวาเชื่อมกับชุดเกราะทั้งหมดทำให้ทั้ง สี่ คนไม่สามารถที่จะเร่งพลังจนเหนือกว่าเธอได้ ไม่งั้นเธอจะยิ่งแข็งแกร่ง เลยโดนตบร่วงทีละคน แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะพ่ายแพ้ อันทีเมเซียก็ได้เข้ามายึดร่างของมิคิเอะและเอาชนะมิโนวาลงแบบง่ายๆเลย ปูมาอย่างเก่งมาแพ้แบบง่ายๆอีกแล้ว อันดับที่ ห้า บีทโทกะ ตัวละคร last boss ใหญ่สุดของ DateALive เป็นโทกะที่มาจากโลกคู่ขนานที่สามารถฆ่าเซเลทุกคนจนตายมาแล้ว ไม่นับมิโอะนะ ซึ่งโทกะคนนี้หลังจากฆ่าทุกคนไปก็ได้พลังของทูตสวรรค์คนอื่นมาด้วย และครอบครองทูตสวรรค์ทั้งสิบ เธอได้ทำลายล้างโลกจนทุกคนบนโลกได้ตายเกือบหมดเลย เป็นร่างที่อาละวาดอย่างบ้าคลั่งอย่างกับสัตว์ร้าย แถมระดับความอันตรายที่ทาง Official ระบุไว้ก็อยู่ในระดับเดียวกันกับมิโอะนั่นก็คือระดับ เอส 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 ซึ่งเป็นระดับที่สามารถทำลายล้างโลกได้นั่นเอง เป็นตัวตนที่อันตรายมาก ขนาดโดนพวกเซเลเอาพลังทูตสวรรค์ของตนไปใช้ แต่ก็ยังสู้ได้สูสีกับพวกเซเลอยู่ดี ไม่ได้เสียเปรียบเลยสักนิด ทำให้รู้แล้วว่าบีทถึงจะไม่มีพลังทูตสวรรค์ทั้งสิบตั้งแต่แรกก็เก่งเอาเรื่องอยู่แล้ว แต่ถ้าบวกความสามารถของการใช้ดาบทูตสวรรค์เซเลตนอื่นได้นี่ก็น่าสะพรึงกลัวไม่น้อยครับ แต่เธอก็ดันมาพ่ายแพ้ยาไมฟิวชั่น และโดนตบหัวทิ่มเป็นกระสอบทรายในช่วงตอนจบ หมดกันความเก่งที่เปิดตัวมา
譲るとかかぐや。
との合体。
病に。
โดนร่างฟิวชั่นตบเป็นลูกบอลจนได้สติกลับมาซะงั้น อันดับที่สี่ ฮอนโจเนีย ตัวละครที่มีพลังติดบั๊กที่สุดในเรื่อง DateALive ที่มีความสามารถสุดโกงอย่างทูตสวรรค์ลาเซเอล สามารถดูเรื่องราวในอดีตกับอนาคตได้ แถมยังเขียนอะไรลงไปในลาเซเอลก็เป็นจริง เป็นบันทึกอนาคตที่ดูโกง แต่ผู้ใช้กากมาก ความสามารถที่ว่าโกงนักโกงหนา ไม่ได้ถูกใช้ในเรื่องเลย แถมไอความสามารถที่มันโกงนักโกงหนาเนี่ย ยังแสดงให้เห็นในรูปแบบเบเซบับซะมากกว่าอีก และผู้ใช้คนอื่นที่เอาลาเซเอลไปใช้ดันใช้โหดกว่าเจ้าของทูตสวรรค์ซะอีก คือปูเรื่องพลังความโกงของเนียเอาไว้ แต่ก็ไม่เคยได้คิดจะเอามาใช้ให้ดูเลย และก็ยังกากจนจบเรื่องเลย น่าสงสารจริงๆครับ อันดับที่สาม เอสคอป last boss ใหญ่สุดของภาค Date A Strike เจ้าตัวที่เหมือนอีวาเกเลียนนี้เกิดขึ้นมาจาก ซี อาร์ Unit S Corp จนทำให้ชุดเกราะ ซี อาร์ Unit ทั้ง สี่ แยกออกจากร่างผู้ใช้ และรวมร่างกันจนกลายเป็นเครื่องจักรสังหารขนาดใหญ่ ที่มีพลังสามารถทำลายเมืองเทนกูจนหายไปได้เลย ระดับพลังที่สามารถเป่าทั้งเมืองได้ขนาดนั้น มันเกินกำลังของพวกลาทอสในตอนนั้นมาก แถมในตอนนั้นพวกชิโดก็ยังไม่รู้เรื่องราวตรงนี้อีกด้วย สถานการณ์สิ้นหวังแบบสุดๆเลย ดูยังไงก็ไม่มีทางชนะ ในขณะที่เจ้าบอสตัวนี้ในโชว์พลังปล่อยสายฟ้าไปทั่วอย่างอลังการนั้นก็โดนมิคิเอะปราบลง ด้วยการใช้การ reset ระบบและทำลายข้อมูลทั้งหมดของ S-Corp ทั้ง ห้า เครื่อง การทำแบบนั้นจะไม่สามารถช่วยอันเทมิเซียได้ตลอดกาล แต่เธอก็ยอมเสี่ยงเพื่อปกป้องเมืองเทนกูเอาไว้ last boss ที่โผล่มาไม่ถึง สิบ หน้ากระดาษก็ตายห่าแบบนั้นไปเลย อันดับที่ สอง โอคามิเนะมิคิเอะตัวละครจาก Date A Strike ด้วยฝีมือของเธอตอนแรกๆ อาจจะไม่ได้เก่งมาก กากกว่าโอริกามิด้วยซ้ำ แต่พอได้ใส่ ซี อาร์ Unit Cheshire Cat ที่มีพลังของอันติเมเซีย และได้รับคำแนะนำจากอันติเมเซียที่เป็นเหมือน เอ ไอ ในชุดเกราะทำให้พลังของเธอก้าวกระโดดและมีพลังเหนือกว่าโอริกามิในร่าง S-Corp อลิสซะอีก แทบจะเป็นตัว bug ของเรื่องเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่มีน้อง ภาค Date A Strike จะเป็นภาคที่จบ dark มาก เพราะคนทั้งเมืองเทนกูจะตายห่าแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย พลังการคำนวณการต่อสู้ล่วงหน้าและการเคลื่อนไหว แทบจะถอดแบบออกมาจากอันติเมเซียทุกประการ โชว์โหดในภาคแยกตัวเองเอาไว้ซะเยอะขนาดนั้น แต่ภาคหลักกลับโดน nerf และเป็นแค่ตัวประกอบกากๆตัวหนึ่ง และยังโดนมิโอะฆ่าตายอีกบทจะอนาถไปไหนเนี่ย อันดับที่หนึ่งไอแซคเรเพลัมเวสคอร์ด last boss ของบทมิโอะไอร่างพระเจ้าปรากฏตัวครั้งแรกในนิยายเล่มที่ สิบเก้า และได้ใช้พลังพระเจ้าโชว์ได้อย่างคุ้มค่าสมการรอคอยจริงๆ โชว์ใช้พลังเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ยิงลำแสงที่โดนครั้งเดียว ชีวิตจะดับสูญใส่พวกเซเล และยังยิงพลังลบตัวตนใส่ชิโดอีก พลังที่โชว์มาคือพลังระดับพระเจ้าอย่างแท้จริง คือมันโหดที่สุดในเรื่องแล้ว แต่โชคชะตาก็ทำร้ายเหลือเกิน ไม่รู้ว่าอาจารย์ทาจิบานะมีความแค้นอะไรกับไอหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กับการเปิดตัวร่างพระเจ้าที่ใช้เวลาในการเล่าขานเรื่องราวยาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี ที่ไอรอคอยจะได้สร้างโลกของตัวเองขึ้นมานั้นกลับถูกเด็กม.ปลายที่ผ่านมามาขัดขวางด้วยการใช้พลังหมัดพลังพูดอัดใส่ท้องเต็มๆจนกระอักเลือด ร่างกายก็เลยไม่สามารถทนรับพลังระดับพระเจ้าที่ตัวเองใช้ได้ และกำลังจะตายก็เลยจะระเบิดโลกนี้พร้อมกับชิโดซะเลย แต่ก็โดนมิโอะมาขวางเอาไว้และยิงทูตสวรรค์ไอจนพลังหักล้างโดนทั้งคู่ ตัวเองตายไม่พอโดนหักอกก่อนตายอีก โชว์พลังไม่ถึง สามสิบ หน้ากระดาษด้วยซ้ำไปตายห่าซะแล้ว ไอเราก็รอลุ้นตั้งนานว่าร่างพระเจ้าจะเก่งขนาดไหนดันตายโง่ซะอีก จบกัน last boss ที่รอคอยมา ห้าสิบ ปี ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับตัวละครที่มีพลังโคตรเก่ง แต่บท nerf จนกาก ชอบคลิปแนวนี้กันบ้างหรือเปล่าครับ อยากให้จัดอันดับอะไรอีกก็คอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปเนื้อเรื่องของ Date A Bullet เล่มที่ ห้า ตอนนี้ทำใกล้เสร็จแล้ว โดยจะแบ่งออกมาเป็น สอง part ได้แก่ part คาสิโนและ part นักสืบนั่นเอง รอชมกันได้เลยนะครับ หลังจากทำ Date A Bullet จบ ผมจะทำโปรเจกต์ใหม่นั่นก็คือสาบานรักราชันจอมเวทนั่นเอง รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม